บึ้ม บึ้ม
สิ่งนี้คืออะไร
บึ้ม บึ้ม
เจ๊
โอ้โห มารับแล้ว อันเนี้ยจ้างก่อหัวกู
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
สวยเมียนตีไหมจงบอกมาว่ามีอะไรบ้าง จงบอกมา pjy gamer เสนอตอนลงแรงคาเฟนี่มโนว่าอาญาคืออาเนียจังทำให้ผมมีพลังขั้นเทพ ให้เสียงสหายโดยลำโพง
Okay, you ready? Rock it, everybody, jump like that.
Amazing เมื่อเมลิงมาเล่นคาเฟนี่ วิ ไม่ดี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  ฉันสัมผัสได้ถึงความแค้นในใจของฝั่งตรงข้าม
เฮ้ย
โอ้ย
ขอก้อนหน่อยสวย
อ้า
ติด
วมันไม่มีฟิกแล้วนะไม่มีฟิกแล้วนะตัวเนี้ย
เจ
ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วนะ
เจเจเจ
อานอนไม่มีเลือดใช้เลย
วิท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 
โอ้ ได้แค่นี้ว่ะ
ขวาว่ะ
ไม่ไม่กล้าเล่นว่ะ
ฟาร์มดีกว่า
ไม่กล้าเล่นไม่กล้าเล่น เลือดค่าน้อยเกินไป อ้าวสลับแล้วเหรอ ได้เลยฉันจะไปล่างให้เองนะตาชัยคุง ใจเย็นพี่จึ๊ก
ล้าง โลหมดสามวิโลสามวิ
เมื่อเมนลิงเล่นคาเฟนี่ก็จะออกถุงมือคลีเยอะๆแบบนี้แหละนะ สวัสดีปลาไหลคุง ป้าบเอาไม่ตายโอ้โหอะไรวะอุตส่าห์จะปิดสกอร์แบบเท่ๆ จบละไม่ติดคลิสงสัยฉันใช้ดวงกับเกมที่แล้วไปหมดแล้วล่ะสินะ
ไม่เคย
โซเดสเน่ น่าจะมี skin อาเนียจังนะเว้ย
เฮ้ย
อาญา อยู่อยู่บนสามตัวเลยนี่เราถลุงยันบ้านในได้เลยเนี่ย บึ้ม บึ้ม
สิ่งนี้คืออะไร
บึ้ม บึ้ม
เจ๊
โอ้โห โอ้ เหลือจะเชื่อ มันเกินไปไหมครับนั้นนอนมันเกินไปหรือเปล่าวะ โอ้ย ไม่มีใครเห็น มันเกินปุยมุยเฮ้ยถ้าเกมนี้ไม่ตึงก็ขอโทษทีนะเพื่อนๆแบบว่า ไม่น่าหยิบตัวนี้มาเลยว่ะมัน มัน จี จีเกินอ่ะ
มันเอาเกินนะดิ
มัน จี จี เกินน่ะ
Okay, you ready? Rock it, everybody, jump like that.
อุ้ยเขาหลบ ลาก่อย มีใครหน้าไหนจะมาท้าทายฉันกับอาเนียจังอีกไหมใช่น่ามีนะเว้ย คนดูมีใครรู้จักอาเนียจังปะเนี่ยอาญาถ้าเกิดว่ามี
รออยู่
skin อาเนียจังนะแล้วก็มีมีตัวไหนเป็นพระเอกดีวะ นางเอกนี่น่าจะเป็นต้องเป็นเอมิลี่นะ
เที่ยไม่เอกมันเป็น spy อ่ะมันต้องตัวอะไรวะคิวเลนเหรอ
ไม่รู้
ปา
แต่นางเอกนี่เข้ากับเอมิลี่สุดๆถ้าเข้านะ หมดเป็นหมื่นก็ยอม
โอเค
หมดเป็นหมื่นก็ยอมบอกเลย เนี่ยแล้วก็เล่นแบบเล่นอาเนียจังเกาะเกาะเอมิลี่เกาะเกาะหัวพระเอกอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้พระเอกตัวไหนดี เออแต่คิวเลนก็เหมาะอยู่นะ
อืม
คิวเลนก็เหมาะอยู่อาเนียจังมี ulti ไหม ไม่
เตะไปแล้ว
รอดอีกเหรอ
โอ้ยไม่ตาย
ไงล่ะเจอพลังอาเนียจังเข้าไปหน่อย เหลือจะเชื่อ อ๋อของของกูเยอะแต่แต่ทำไมมันไม่ออกของใหม่ให้กูวะเนี่ย อ่า อ๋อต้องขายอันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่แล้วกัน
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โกงความตาย
An ally has been defeated.
ฉันน่ะคือสายลับโนหนึ่ง
Ultimate.
ตายดิเฮียเฮ้ย
มึงทำอะไรกันน่ะ เชี่ยกูมารับแล้วอันเนี้ยจ้างเกาะหัวกู
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
สวยมีอันติไหมจงบอกมาว่ามีอะไรบ้าง จงบอกมาสามวิงั้นเหรออันเนี้ยจังสวัสดีสิเน่อาโนน่าจะได้ป้อมกลางฉันให้พวกนายห้าคนเลย เข้ามา เข้ามา พลังแห่งพระบิดา
แม่งโคตรโกง
แขวนหลวงพ่ออะไร หลวงพ่ออาญาครับ อาญาอาเนียเนี่ยแบบ ชื่อเข้ากันเข้ากันน่ะแบบว่า เออ แล้วตัวละครก็เหมือนกันด้วย แบบ ขอแบบ skin skin ชุดอ่าโรงเรียนเอเดนนะ
ชุดดำเหรอ
ขอแบบใส่ชุดนักเรียนเอเดนเลย โอ๊ย ว่าโดนหอกไม่พักเลย พวกนายคิดจะจับตัวฉันละสิคิดจะลักพาตัวลูกสาว โอ๊ย ป้าม <laughs> นัดเดียวแตก เฮ้ย สตรีมเมอร์ต้องสามทางสินะ ไม่สามทางไม่ใช่สตรีมเมอร์ เราจะให้โอเลี้ยงเขาหรือไม่
ให้ทันไหม
ฮะ
ว่าทีมระเบิดละ
ไม่น่าทัน จบเลยดีกว่า ชนะต่อเนื่อง สิบเจ็ด ครั้ง สวยพี่สวย จี เอ็ม อย่าลืมนะครับ ขอ rov Spy X Family
สปายเอ็กซ์แฟมิลี่
Spy X Family เอาอาญาเป็นอาเนียจัง เอาคุณแม่เป็นเอมิลี่ ส่วนพระเอกไม่รู้คิวเลนก็ได้มั้ง